PSP เนี่ย ตอนนี้มันไปติด 3 บาท ลองดูว่า 3 บาทเนี่ย มันจะรับอยู่ไหมนะคะ แต่ไม่ bias ใดๆทั้งสิ้น 4.58 อาจไปไม่ถึงนะคะ SMT กลับมาแล้วนะคะ ลองดูลูกก็จะกลับมาด้วยไหม เดลต้าบอกไปก่อนแล้วกัน ไม่รอแล้วนะคะ แต่ 13 บาทนะ เดลต้าแนวต่อไป NCAP 2.70 ยก มาลี 7.65 นะคะ แนวต่อไป แต่ว่าซีโม่ก็ไม่ได้ bias นะ เขาก็ไม่หลุด 0.51 ลองดูว่าเขาจะกลับมาได้ไหมนะคะซีโม่ฮาน่าเนี่ยเขามีแนวอยู่ที่ 55.25 บาทเนาะ เราก็ลองดูว่าเขาจะไปถึงไหม มาแล้วไซแม็ก
โอมา
1 บาทถึงไหม ลองดูมันทำเข็มในขาขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นไปหาเข็มเปล่า ไซแม็กนะ ไม่ขายเนี่ยไม่เหลือลูกอ่ะ <laughs> นะคะ ลูกนี่ไม่ขายไม่เหลือ อย่างที่ครูบอกเนาะ กฎข้อที่1ห้ามขาดทุน
ขาดทุน
กฎข้อที่2คือ
ดูกฎข้อที่1ใหม่
เก่งมากค่ะ เก่งมากแม่นะคะ นักเรียนเห็น MCA ป่ะ MCA ก็ rebound เหมือนกัน 15 นาทีคล้ายๆ Windows เลยเนาะ ผ่านไหม 1.61 จะเหลือแล้ว <laughs> ไม่เหลือนะคะ 1.71 แนวต่อไป